10 ค่ะ แล้วก็เป็น 20 คุณแม่ค่ะ ตัวนี้เป็นทิชชู่ยกลัง ได้ทั้งหมด 20 ห่อค่ะ ทิชชู่ KIM นะแม่นะ ยกลังให้ 2 หิ้วแบบนี้ เอาไปเลยค่ะ 20 ห่อใช้กันยาวๆ นี่ วันนี้หนูจัดมา 2 โปรค่ะแม่ขานี่เอาไปเลยค่ะ 10 แล้วก็ 20 ยกลังเหมือนกันค่ะคุณแม่ขาทิชชู่ KIM ตัวนี้ค่ะแม่ขาเขาเป็นทิชชู่ของคนไทยนะ ใครที่ผิดหวังกับทิชชู่จีนมาเอาทิชชู่ KIM ไปได้เลย วันนี้หนูจัดมา 2 ลังค่ะแม่ขาลังที่ 1 นะได้ 20 ห่อแบบนี้ 158 บาทเท่านั้นส่งฟรีมีปลายทาง และอีก 1 ลังเหมือนกันค่ะแม่ขาได้ 2 หิ้วทิชชู่ 20 ห่อแบบนี้ ส่งฟรีมีปลายทางเหมือนกันค่ะแม่ขา158 บาทเท่านั้นค่ะ แม่รู้ไหมว่าทิชชู่ 1 ห่อเนี่ยเขาหนา 5 ชั้นเลยนะแม่นะ เช็ดน้ำเช็ดตัวทำความสะอาดได้หมดเลย เกรด 808 ไม่อันตรายค่ะ ผลิตจากเยื่อไม้ธรรมชาติค่ะ หนาทั้งหมด 5 ชั้นเลย ซับน้ำก็ได้ดีทำความสะอาดก็ได้ดีค่ะแม่ขาใครอยากได้ทิชชู่ KIM ค่ะแม่ยกลังแบบนี้ 20 ห่อ 20 ห่อ แม่จ๋ายกลังนะ อย่างละ 20 ห่อ ส่งฟรีค่ะ มีปลายทางแค่ 158 บาทเท่านั้น จัดไปได้เลยค่ะ กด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 ค่ะ